ช่างกล้าแต่งตัวแบบนี้มางานเลี้ยงรุ่นเนาะแล้วคนดีๆที่ไหนเขาเอามาม่าเข้ามาในร้านอาหารหรูกันเอามานี่นะ
ทำอะไรอ่ะปล่อยนะ
ฉันจะเอาไปทิ้ง ฉันก็นึกว่าจะไปเปลี่ยนเสื้อซะอีกเธอคงมีเสื้อดีๆแค่ตัวนี้ตัวเดียวสินะฉันน่ะตอนนี้ทำอยู่ที่บริษัท แอล เค ที มีทั้งบ้านมีทั้งรถและไหนจะเสื้อผ้าชุดนี้แพงมากเลยนะแพงกว่าเสื้อยืดตัวละยี่สิบของคนแถวนี้แน่นอน
อืม อืม อร่อย
อะไรเนี่ยต้นข้าว
มาม่าค่ะคุณพ่อทานด้วยกันไหมคะ
พ่อไม่ได้หมายถึงมาม่า หนูแต่งตัวอะไรของหนูเนี่ยต้นข้าว
หนูแต่งตัวสไตล์มินิมอลผสมวินเทจผสม street โอ้ยอีกหลายอย่างเลยค่ะคุณพ่อ
ต้นข้าว
หนูจะไปงานเลี้ยงรุ่นค่ะ
เมื่อไหร่หนูจะโตสักทีล่ะลูก หนูต้องมาบริหารงานที่บริษัทพ่อแล้วนะลูก
ก็หนูยังไม่พร้อมนี่คะคุณพ่อคุณพ่อพูดแบบนี้หนูกดดันนะคะ
เอาอย่างนี้ หนูฟันธงมาเลยดีกว่าลูก ว่าหนูจะไปรับตำแหน่งรองประธานบริษัทเมื่อไหร่
ไม่นานหรอกค่ะคุณพ่อ รอให้หนูได้ไปสั่งสอนเพื่อนที่ชอบดูถูกหนูในงานเลี้ยงรุ่นก่อนนะคะคุณพ่อ แล้วหนูจะรีบกลับไปรับตำแหน่งรองประธานบริษัทเลยค่ะคุณพ่อ ก็หรูเหมือนกันนะเนี่ย
ขอทานที่ไหนเนี่ย นี่เธอ ต้นข้าวเหรอ
อ๋อ ฝน ที่ชอบโดดเรียนบ่อยๆใช่ไหม
ช่างกล้าแต่งตัวแบบนี้มางานเลี้ยงรุ่นเนาะ หรือว่าแต่งได้ดีที่สุดแค่นี้ สงสัยเรียนจบไปคงจะตกงานละสิ
หรอ เธอเองก็ยังเหมือนเดิมเลยนะ ชอบดูถูกคนอื่น ตัดสินคนอื่นจากภายนอกเหมือนเดิม
ไม่ต้องมาพูด แล้วคนดีๆที่ไหนเขาเอามาม่าเข้ามาในร้านอาหารหรูกัน ไม่อายบ้างหรือไง ยังไม่เอาไปทิ้งอีก เอามานี่นะ
ทำอะไรอ่ะ ปล่อยนะ
ฉันจะเอาไปทิ้ง
แต่นี่มันของฉันเอามา
ปล่อยนะ
บอกให้เอามาไง
ปล่อย ฉันบอกว่าฉันจะเอาไปทิ้ง หืม อุ๊ย ขอโทษนะ พอดีว่ามือมันลื่นน่ะ ฮัลโหลแบ็ครีบมาเลยนะ ยายต้นข้าวที่เราเคยแกล้งสมัยเรียนมางานเลี้ยงรุ่นด้วยแหละ ฉันก็เลยกะจะย้อนความหลังสักหน่อย ได้เลย ไว้เดี๋ยวเจอกัน
เอา ไหนละต้นข้าว ฉันอุตส่าห์อยากเห็นว่าจะเป็นยังไงสภาพจะเหมือนตอนเรียนหรือเปล่า
สภาพน่ะเหรอ ก็จนเหมือนเดิมนะสิ แต่งตัวนี่ดูไม่ได้เลย ดูก็รู้ว่าตอนเรียนจบ ไม่มีเงินเรียนต่อชัวร์
ฉันคิดไว้แล้วตอนเรียนดูจนยังไงตอนนี้ก็ยังดูจนอย่างนั้น แล้วตอนนั้นช่างกล้าปฏิเสธไม่รับรักฉัน สมน้ำหน้า
มาแล้วเหรอ ฉันก็นึกว่าจะไปเปลี่ยนเสื้อซะอีก แต่ก็อย่างว่าแหละ เธอคงมีเสื้อดีๆ แค่ตัวนี้ตัวเดียวสินะ แล้วหลังเรียนจบเธอเป็นยังไงบ้างล่ะต้นข้าว ฉันน่ะเรียนจบมาจากมหาลัยชื่อดัง แถมยังได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วย พวกบริษัทใหญ่ๆนะแย่งตัวฉันกันใหญ่เลย
อ๋อเหรอ
ส่วนฉันตอนนี้ก็เป็นถึงหัวหน้าของบริษัทยักษ์ใหญ่ แถมแฟนฉันยังเป็นเจ้าของกิจการใหญ่โตที่รวยมากๆ มีเงินจนใช้ไม่ทันเลยแหละ
ส่วนฉันน่ะนะ ตอนนี้ทำอยู่ที่บริษัท แอล เค ที มีทั้งบ้าน มีทั้งรถ และไหนจะเสื้อผ้าชุดนี้ แพงมากเลยนะ
โหย แล้วมันชุดเท่าไหร่ละฝน เผื่อฉันจะซื้อให้แฟนบ้าง
ก็ไม่เท่าไหร่หรอก แต่แพงกว่าเสื้อยืดตัวละยี่สิบของคนแถวนี้แน่นอน ทำไม ยอมรับความจริงไม่ได้ละสิ
เธอก็อย่าไปอิจฉาฝนเขาเลย ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะเธอทำตัวเองทั้งนั้น ถ้าสมัยเรียนเธอยอมคบกับฉัน ป่านนี้เธอสบายไปแล้ว
ขออนุญาตเสิร์ฟน้ำครับ
เฮ้ย
ชุด ชุดของฉันเฮ้ยเลอะหมดแล้ว
เออ ผมขอโทษนะครับ เดี๋ยวผมไปหาผ้ามาเช็ดให้นะครับ
ต้นข้าว เธอทำอะไร รู้ไหมว่าชุดฉันมันแพงแค่ไหน แล้วเดี๋ยวฉันต้องไปคุยงานกับท่านประธานต่อด้วย หืม ทั้งหมดนี่มันเป็นเพราะแก
ถ้าชุดเธอมันแพงมากนะ ก็เอานี่ไป
นี่มันนามบัตรของท่านประธานบริษัท แอล เค ที นี่ เธอไปเอามาจากไหน
ก็ฉัน
ขโมยมานะสิ คนอย่างแกไม่มีทางได้นามบัตรของท่านประธานมาง่ายๆหรอก
หรือไม่ก็ เธอคงไปเป็นบ้านน้อยของท่านประธานแน่ๆ ไม่น่าเชื่อท่านประธานจะชอบแบบนี้
คุณหนู ทำไมไม่รับสายคุณท่านเลยล่ะครับ
เออ คุณชัดมาได้ยังไงครับ แล้วท่านประธานมาด้วยหรือเปล่าครับ
ท่านไม่ได้มาหรอกครับ ผมแค่มาดูแลคุณหนูตามคำสั่งของท่าน
คุณหนู
ใช่ครับ คุณต้นข้าวคือลูกสาวท่านประธานบริษัท แอล เค ที ครับ
ลูกสาวท่านประธาน
เป็นไปได้ยังไง ต้นข้าวเนี่ยนะ
คุณหนูครับ คุณหนูไม่ได้โดนแกล้งอะไรใช่ไหมครับ ท่านประธานเป็นห่วงก็เลยส่งผมมาครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฝากบอกคุณพ่อด้วยนะคะว่าไม่ต้องเป็นห่วง
เออ แต่ท่านประธาน เช็คประวัติเพื่อนๆของคุณหนูโดยละเอียดแล้วนะครับ เห็นว่าเมื่อก่อนพวกเขาเคย
เอ่อไม่มีเลยค่ะ ไม่มีเลยค่ะ พวกเราเป็นเพื่อนรักกันดีค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ เมื่อก่อนเราก็แค่แกล้งกันตามภาษาเด็กอะครับ เนาะเนาะ
เหรอ เพื่อนรักเหรอ เพื่อนรักกันแบบไหน ถึงเอาแต่พูดดูถูกกันแบบนี้ คุณเลขาคะ เดี๋ยวช่วยไปเตรียมเอกสารรายงานให้หน่อยนะคะ ว่าคุณประเวศและคุณสร้อยฝน พูดจาดูหมิ่น ไม่ให้เกียรติท่านประธาน ไล่ออกได้เลยค่ะ
ฮะ ไล่ออก
ไล่ออก
เออฉันขอโทษนะต้นข้าวอย่าไล่พวกเราออกเลย
ใช่ พวกเราจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว พวกเราสัญญา
พวกเธอควรจะคิดได้ แล้วก็ไม่แกล้งฉันตั้งแต่แรก ไม่ใช่มาคิดได้ตอนนี้
คุณหนูกลับเถอะครับ เดี๋ยวคุณท่านจะเป็นห่วง เรื่องทางนี้ เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
ขอบคุณค่ะคุณเลขา
อ๋อเดี๋ยวก่อนสิต้นข้าวเดี๋ยวก่อน
ต้นข้าวเราขอโทษ โอ๊ย
เป็นเพราะเธอเลยเนี่ยฝนฉันถึงโดนไล่ออก
จะมาโทษฉันคนเดียวได้ยังไงล่ะ แกก็แจ้งต้นข้าวเหมือนกันนั่นแหละ
เฮ้ยโถ่เอ้ยแล้วฉันจะไปหางานที่ไหนทำแล้วเนี่ย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน